จเจริญอิทธิบาสีเพื่อละโอรัมพาคียะสังโยชน์พิกุทั้งหลายโอรัมพาคียะสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไรคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสกามฉชันทะพยาบาทพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมพาคียะสังโยชน์ห้าประการพิคุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่อันพิกุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมพาคิยะสังโยชน์ประการเหล่านี้พิกุทั้งหลายอิทธิบาทสี่เป็นอย่างไรคือพิขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทสมาธิและประธานสังขารย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิและประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิและประธานสังขารย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิและประธานสังขารพิขุทั้งหลายอิทธิบาทสี่เหล่านี้อันพิขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมพาคิยสังโยชน้าประการแล